จะเรียกว่า อริยฤทธิ์ก็ได้ เพราะว่า ฤทธิ์ของพระอริยเจ้า คือความไม่หวั่นไหวต่ออารมณ์ที่มากระทบ ฤทธิ์ในพุทธศาสนานี่ก็คือตรงนี้แหละ เมื่อโลกธรรมมากระทบจิต จิตไม่หวั่นไหวและในความไม่หวั่นไหวนั้นมีความตั้งมั่น เป็นจิตที่เกษมสาร เขาจะว่าเขาจะชมเขาจะติฉินนินทาเฉยอยู่เพราะเราไม่ได้เป็น สิ่งเหล่านั้นมันคืออารมณ์ที่มากระทบ เราอยู่กับใจแล้วเราอยู่กับจิตแล้ว นี่แหละพี่น้องทั้งหลายการวัดผลปฏิบัติ ก็คือมงคล สามสิบแปดข้อนี้แหละ จิตของผู้ใด ถูกโลกธรรมกระทบ เมื่อกระทบแล้วเป็นจิตที่ไม่หวั่นไหวทำได้หรือยัง เป็นจิตที่เกษมสารเป็นจิตที่ปราศจากกิเลสดังธุลีมีสุขจังเลยพี่น้องทั้งหลาย ลองคิดดูสิที่ผ่านมา โลกธรรมมันมากระทบจิตเรามากมายเสียเหลือเกินหรือบางครั้ง เราก็ไขว่คว้าแสวงหา ลาภยศสรรเสริญสุข และแน่นอนมันเป็นของคู่กันอย่างที่บอกเมื่อเช้า ให้ทานมีผลทำบาปก็มีผลเหมือนกัน เมื่อมีลาภมันก็มีเสื่อมลาภเพราะมันไม่เที่ยงไงที่บอกไว้เมื่อวาน ทุกอย่าง เสื่อมลาภยศก็เสื่อมยศเหมือนกัน เมื่อมีการสรรเสริญสิ่งคู่กันก็คือนินทา เมื่อมีการนินทาสิ่งที่ตรงข้ามกับสุขในความสรรเสริญนั้นก็คือทุกข์ ดังนั้นการปฏิบัติที่จะไม่ให้จิตเป็นทุกข์นะคืออยู่ตรงกลาง สติ สติเตสังนิวารณังสติเป็นเครื่องกั้นกระแสเหล่านั้น ทั้งกระแสโลกธรรม แปดอย่างนั้นกั้นเอาไว้แค่กั้นเฉยๆนะ ดังนั้นธรรมทั้งปวงนี่พระพุทธองค์ให้เริ่มที่การมีสติ สติเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เห็นไหมอานาปานสติ สติปัฏฐานสี่ ทุกอย่างจะลงท้ายด้วยสติทั้งหมดเลย ดังนั้นสติมันก็เป็นอนัตตาอีกนั่นแหละพี่น้องทั้งหลายแต่เราสามารถเจริญสามารถกำหนดให้เกิดขึ้นเนืองๆได้ ทุกข์ก็เป็นอนัตตา ปัญญาก็เป็นอนัตตานะ ถ้ามันเกิดตลอดเราคงไม่ทุกข์หรอกสติก็เหมือนกัน แต่มันมีหนทางเดียวที่จะฝึกก็คือฝึกสติ เมื่อมีสิ่งมากระทบสติจะกั้นกระแสเหล่านั้นไม่ให้จิตเราไหลออกไปไม่ให้ใจไหลไปรับอารมณ์ ทีนี้บุคคลที่ทำสมาธิเหมือนที่เราฝึกสมาธิเนี่ย สมาธิมีความตั้งมั่นแห่งการกระทบมันจะไม่หวั่นไหว สติก็จะทำงานต่อทีนี้ เขาจะพิจารณา ปัญญายวิปัสสติตัวที่ละกิเลสคือตัวปัญญา เห็นแล้วว่าโลกธรรมเหล่านั้นมันเป็นทุกข์ไม่เที่ยง เขาจะไม่ไปรับเราก็จะอยู่ที่เดิมอยู่ตรงกลาง รับรู้นะเพราะมีอายตนะ แต่ไม่เข้าไปเสวย ได้มีโยมผู้เพียรปฏิบัติเราถวาย เพราะว่าภาวนาไปแล้วมันมีกระแส กระแสของโลกสิ่งต่างๆจิตมันหลุดออกมาจากกระแสนั้น นั่นแหละนั่นแหละใช้ได้แล้วเขาเรียกว่าสันสติการสืบต่อมันเริ่มขาดแล้ว เมื่อหลุดจากกระแสโลกก็เป็นกระแสธรรม ในเบื้องต้นนะแต่ยังมีอนุสัยอีกเจ็ดตัวนะที่ต้องไปชำระแต่ว่าถูกต้องแล้ว เมื่อเราแยกอารมณ์ออกจากจิตอารมณ์คือกระแส จิตก็จะเป็นอิสระ จะเห็นคุณค่าของจิตรักษาจิตทีนี้แต่ก่อนเราไปเปียกครั่วอยู่กับอารมณ์เหล่านั้นเหมือนคนอยู่ในทะเล ลอยทะเลตุ๊บป่องตุ๊บป่องพร้อมที่จะเป็นอาหารของปลาและก็สัตว์ร้ายพร้อมจะจมน้ำตาย แต่พอเรามาถึงฝั่งแห่งพระอริยเจ้าฝั่งแห่งพระคุณเจ้า เหมือนยืนอยู่บนฝั่ง ยืนดูคลื่นทะเลน้ำทะเลจะมีปลาร้ายอยู่แล้วเราก็ได้แค่ดูยังไงก็ไม่อันตรายเพราะเราแยกอารมณ์แยกจิตออกมาจากอารมณ์แล้ว ตัวรู้มีทั้งหมด แต่ยังไม่บริสุทธิ์ดังนั้นพระคุณเจ้าพระอาจารย์ถึงบอกว่า ขอให้ทุกท่านที่เพียรภาวนาได้มีตัวรู้อันบริสุทธิ์ ทุกคนมีตัวรู้แต่ถ้าไม่ได้ฝึกจิตมันจะมีกิเลสแทรกซึมในตัวรู้นั้น เหมือนกับได้ยินเสียงขณะนี้เสียงแมลงร้องมีตัวรู้ทั้งหมดโสตวิญญาณจิตหูไม่หนวกประสาทหูทำงาน แต่ที่นี่ว่า ในตัวรู้กิเลสแทรกซึมต่างกันบางคนก็รำคาญบางคนก็หงุดหงิดบางคนก็กำหนดได้ แต่ถ้าเรามีตัวรู้ที่บริสุทธิ์เราจะสักแต่ว่ารู้ไม่ปรุงแต่งไม่โทสะไม่โมหะไม่รำคาญไม่ชอบไม่ชัง จิตก็อยู่ตรงกลางทุกข์ก็ไม่เกิดที่องค์หลวงปู่บอก จิตเป็นกลางวางเฉย นี่ทุกคนก็ปฏิบัติได้ เพราะเราเป็นสายธรรมของหลวงปู่พุทธาพุทธะ เป็นลูกแห่งองค์พระศาสดา แนวทางง่ายๆเฝ้าดูจิตรักษาจิต วิจัยดูวิจัยธรรม มงคลสามสิบแปดเราก็สวดตั้งแต่ได้มาเข้าวัดนะ สวดไปนะเป็นบุญนะ แต่ว่าถ้า วิจัยคำสวดทำให้แจ่มแจ้งพิจารณา หารายละเอียด ก็จะเป็นกุศล ทีนี้กุศลนะจะพาให้เราพ้นจากทุกข์นะ บุญกุศลแล้วก็เนื้อบุญเนื้อกุศล มันต้องไปเส้นทางนี้ดังนั้นกุศลคือความฉลาดทางจิต ที่ไม่ไปเสพอารมณ์ต่างๆที่มันเป็นทุกข์ เห็นไหมมันดับไปแล้วทุกอย่างมันมีเกิดดับเสมอกันด้วยความดับถ้าเราเป็นทุกข์กับเสียงที่มันดังมันก็ทุกข์เปล่าๆก็สูญเสียโอกาสที่จะมีความสุขในหนึ่งนาทีห้านาที จำไว้เลยว่าทุกอย่างมันเกิดดับถ้าเห็นการเกิดดับแล้ว จิตของท่านทั้งหลายจะไม่ไปเสพอารมณ์ที่ว่าโลกธรรมทั้งแปดนั้น จะอยู่เป็นกลางวางเฉย มีสุขที่สุดสบายที่สุด ไม่รักไม่ชังใครไม่อาฆาตจองเวรใคร ใครจะทำสิ่งใดก็มีกรรมเป็นของของตนที่เราสวดมันชัดเจนเลย เราก็ทำกรรมของเราคือกุศลกรรมคือกรรมดี เพ่งเพียรไป ถ้าแยกจิตออกมาจากอารมณ์ได้ ความเจริญจะเกิดโดยฝ่ายเดียว จะเห็นคุณค่าของจิตของศีลของธรรม ไม่เบื่อในธรรม ไม่อิ่มในธรรม ผู้ปรารถนาบุญไม่อิ่มด้วยบุญ ผู้ปรารถนาธรรมไม่อิ่มด้วยธรรม หลวงปู่ถึงจัดงานวันฟื้นฟูธรรมให้เรามาเพียรกระทำนี่ไง นั่งให้ต่อเนื่อง สมาธิไปเถอะ บำเพ็ญไปเถอะ มันเป็นของดี มันจะติดตนตามตัวเราไปเวลาใช้ชีวิตประจำวัน เมื่อเมื่อมีอะไรกระทบเราจะนิ่ง นิ่งกว่าคนที่ไม่มีสมาธิ สมาธิจะทำให้เรามีสุขในปัจจุบัน ดังนั้นคนที่ได้สมาธิจะมีสุขกว่าคนอื่น เมื่อมีสิ่งกระทบมาคนที่ไม่มีสมาธิจะหวั่นไหว จะเล่นตาม อารมณ์ต่างๆเกิดแต่คนที่มีสมาธิ จิตที่ฝึกดีเขาจะนิ่งนะนิ่ง เมื่อนิ่งแล้วสติก็จะมาทำงานพิจารณา เมื่อสติพิจารณา ปัญญาก็เพียรเกิด เขาจะทำงานกันเสถียรมาก สติสมาธิปัญญา ปัญญาสมาธิสติ อาจจะไม่ได้เริ่มที่สติก่อน บางครั้งก็อาจจะเริ่มที่ปัญญาก่อน เราแจ่มแจ้งแล้ว สมาธิมาให้ตั้งมั่นอีกครั้งหนึ่ง นั้นคุณธรรมต่างๆ อยู่ที่ตัวเราลงมือเพียรกระทำ พระพุทธองค์กระทำแล้วแจ่มแจ้งแล้วเข้าถึงแล้ว มาบอกกล่าว ไม่สามารถจะหยิบยื่นให้สาวกน้อยทั้งหลายหรือเราทั้งหลายได้ แต่บอกแนวทางได้อย่างแจ่มแจ้งและก็ชัดเจน และก็ไม่ผิดพลาดด้วย เพราะพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ก็ตรัสอย่างนี้กล่าวอย่างนี้แม้แต่จะอุบัติขึ้นในครั้งหน้า ก็เหมือนกันทำมาจากบทเดียวกัน สติปัฏฐานสี่เหมือนกันนิพพานอันเดียวกัน เราโชคดีที่สุดแล้ว ในจำนวนคนในโลกที่ เจ็ดพัน กว่าล้าน แต่เราในจำนวนชาวพุทธที่เพียรปฏิบัติอีก สามสี่ร้อยล้านเนี่ยเราเป็นหนึ่งในนั้น อย่าให้ความโชคดีมันเสียเปล่า ปฏิบัติลงไปเลย เพียรเพ่งเพียรไปเลย สมาธินอกรอบ นั่งเข้าไป ดูเข้าไปที่จิตเลย ถือเอามงคล สามสิบแปด ข้อ ข้อที่สูงสุดข้อสุดท้ายนี่แหละ จิตของผู้ใด เมื่อโลกธรรมถูกต้องกระทบแล้ว เมื่อกระทบแล้ว จิตเป็นจิตที่ไม่หวั่นไหว เป็นจิตที่เกษมสาร และเป็นจิตที่ปราศจากกิเลสดังธุลีด้วย สะอาดสว่าง อิ่มอยู่ในใจในจิต จิต เราไม่ไปเสวยอารมณ์เนี่ย ในจิตคุณธรรมต่างๆจะเกิดขึ้น ความอ่อนน้อมถ่อมตน ความเป็นผู้ใฝ่รู้ในธรรม พหูสูตร การยินดีในการฟัง การพิจารณาให้แทงตลอดด้วยทิฏฐิ แจ้งชัดลงไปนะ การได้วิมุตติบางสมัย หลุดพ้นเป็นขณะขณะแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องไป พิจารณาอยู่อย่างนี้ จิตก็จะมีความเจริญในธรรมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เพราะเราลงมือกระทำ เดินผ่านกัน คนไหนปฏิบัติได้ไม่ได้ครูบาอาจารย์ท่านจะรู้ กิริยาอาการจะแข็งกระด้างถ้าคนไม่ได้ปฏิบัติ จะปฏิบัติธรรมนานก็ตามแต่คนที่ได้ธรรมะมีธรรมะ กายกับจิตเป็นโยงกันคุณธรรมที่เขาสั่งสมจิตที่อบรมมาดีแล้วนั้น เขาจะเยือกเย็นอ่อนน้อมไม่แข็งกระด้างแม้สายตาแม้คำพูด ดูกันง่ายมากไม่ได้รู้จิตไม่ได้มีญาณนะ กระแสจิตที่ฝึกมันจะเป็นอย่างนั้น สังเกตได้เลยดังนั้นคนที่มีธรรมะนี่ จะมีความอ่อนน้อมเพราะอะไรถึงอ่อนน้อมเพราะอัตตาตัวตนเขาลดลง ไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์หรือญาติโยมก็แล้วแต่ โดยเฉพาะครูบาอาจารย์ถ้าถ้าได้ธรรมะนี่ ท่านจะงดงามมากท่านจะอ่อนน้อม และเมื่อท่านอ่อนน้อมแล้ว ธรรมสี่ประการก็ย่อมเกิดพรที่เราให้โยมเนี่ยถ้าเราแข็งกระด้างมันไม่ไปหรอกแล้วเราก็มีพรนั้นด้วยแต่ถ้าเรามีความอ่อนน้อมแล้วธรรมสิบประการ ย่อมเจริญแก่บุคคลที่มีความอ่อนน้อม มีปกติไหว้กราบอยู่เป็นนิจดังนั้นจิตที่ฝึกดีมันจะส่งออกมาทางกายถ้าเป็นสามีภรรยาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วคำพูดกิริยาอาการการดำเนินชีวิต กับลูกกับหลานกับพี่ป้าน้าอาทุกอย่าง เพราะธรรมทำให้งามจิตที่ฝึกดีแล้วจะทำให้เรา ปฏิบัติทางคำพูดทางกายนี่งดงามดังนั้นไปฝึกที่จิตเลยและมันจะส่งออกมาทางพูดทางการกระทำเอง พระศาสดาถึงเน้นย้ำไงว่าจิตที่ฝึกดีแล้ว ย่อมนำสุขมาให้บุคคลใด เฝ้าดูจิต ตามรู้จิตอยู่จะพ้นบ่วงของมาร มารก็คือโลกธรรมทั้งแปดทั้งดีและไม่ดีนั่นที่จะมาดึงจิต หลอกล่อจิตให้เราหลุดออกไปจากทางสายกลาง ดังนั้นเราต้องฝึกจิตให้ดี แยกออกมาจากอารมณ์มีสิ่งใดมากระทบ ก็อย่าเพิ่งตัดสินใจไปทีเดียวพิจารณาให้ดี จำไว้ว่าทุกอย่างมันไม่เที่ยงมันไม่เที่ยงแต่สิ่งที่ ต้องเที่ยงแท้แน่นอนคือการปฏิบัติของเราต้องเที่ยงตรงต้องซื่อตรง ถ้าเราเป็นคนเที่ยงตรงซื่อตรงมีวินัยในตนความสำเร็จทางโลกทางธรรมก็ย่อมเกิดขึ้นเพราะธรรมกับวินัยเป็นของคู่กัน จะบอกว่ามีธรรมมีธรรมแต่คุณไม่มีความซื่อตรงเลย ก็ไม่มีธรรมะเพราะไม่มีสัจจะ ก็ไม่มีสัจธรรมสัจธรรมสัจธรรมไงความซื่อตรงนี้คือสัจจะพี่น้องทั้งหลาย เขาจะเก็บรายละเอียดตรงนี้สำหรับผู้ที่ปฏิบัติธรรมแม้แต่คำพูดนัดใครที่ไหนยังไงถ้ามีเหตุใดต้องบอกกล่าว ดังนั้นวินัย ที่พระพุทธองค์บัญญัติถึงมีความสำคัญกับพระภิกษุหรืออุบาสกอุบาสิกา เมื่อท่านปฏิบัติวินัยทราบวินัยมีรายละเอียดในวินัยซื่อตรงแล้ว ธรรมก็ย่อมเกิด ธรรมวินัยก็ย่อมเกิด ถึงให้พรกันในสมัยก่อนขอให้พระคุณเจ้า เจริญด้วยพระธรรมวินัยจนถึงองค์พระศาสดาทุกประการเถิดเห็นไหม นั่นนั่นแหละจึงขออนุโมทนาสาธุการ งดงามยิ่งนักถ้าองค์หลวงปู่ได้อยู่ก็คงจะซาบซึ้งและก็ปิติและก็ยินดีแม้ปู่จะจากไป แต่อุบาสกอุบาสิกาศิษยานุศิษย์ทั้งหลายยังมีความเพ่งเพียรทำตามรอยอยู่ ก็ขออานุภาพแห่ง พุทโธพุทธะแห่งองค์พระศาสดาและบุญบารมีแห่งหลวงปู่สาและพุทธาจงเกิดสภาวะเบิกบานและคือตื่นรู้ในใจในจิต อย่าได้ไปหวั่นไหวต่อโลกธรรมทั้งแปดที่มากระทบ ขอท่านทั้งหลายจงเป็นจิตที่เกษมสาร จิตที่ปราศจากกิเลสดังธุลี เป็นจิตที่มีอยู่เย็นเป็นสุขตั้งมั่นมุ่งมั่นถึงองค์พระศาสดาทุกประการเทอญ